ถ้าคนไข้เนี่ยอยู่คนเดียวจะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์การอัตราการเสียชีวิตได้ถึง 14%
ผู้สูงอายุเป็นวัยที่ มีอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงมากๆเลย ในประชากร 100,000 คนเราพบผู้สูงอายุที่ฆ่าตัวตายสูงถึง 10 ท่าน คือหมอเพิ่งไปชันสูตรศพผู้สูงอายุคนหนึ่งมา สาเหตุที่เราถามคนใกล้ชิดก็บอกว่าเขามีเหมือนกับน้อยใจอ่ะ
อืม
คือลูกอยู่ต่างจังหวัดหนึ่งท่าน แล้วก็อีกคนเนี่ยก็คืออยู่ต่างประเทศ แต่ไม่ค่อยโทรหาเลย
ค่ะ
คุณลุงน่ะดูภายนอกก็ดูปกติหมดเลยนะ แบบเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
แต่สุดท้ายก็คือคิดสั้น
อืม
ฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยครับ ในต่างจังหวัดน่ะผู้สูงอายุเนี่ยเขาถูกปล่อยให้อยู่ลำพังโดดเดี่ยวเยอะมาก
อืม
แล้ววัยนี้เป็นวัยที่แบบมีภาวะเรื่องของซึมเศร้ากันเยอะมากๆเลยครับ
ค่ะ
อยากให้ผู้สูงอายุน่ะอยู่เพียงลำพัง มีแบบพูดคุยให้ความใส่ใจ หาอะไรให้เขาทำหน่อยนะ
อืม
อาจจะเป็นชมรมผู้สูงอายุก็ได้
อาใช่
ถ้าเขาได้พูดคุยกับคนวัยเดียวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
วัยบั้นปลายชีวิตเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะเข้าใจกัน แล้วก็จะแบบทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาที่เหลืออยู่ก็ยังมีคุณค่า
อืม ค่ะ